ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมส์เศรษฐีทุกคนกันด้วยนะครับ พอดีเมื่อสักครู่ มีเพื่อนๆถามมาว่าไอ เอฟเฟกไอไอแสงแสงใช่ไหมแสง ที่เป็นแสงเกียรติยศเรื่องของป้องกันเอฟเฟกอันตรายนะครับเดี๋ยวผมมายกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมเปลี่ยนเซตนิดนึงนะเดี๋ยวให้ดูครับว่าป้องกันเอฟเฟกอันตรายมันคืออะไร สมมุติว่า ผม มีออฟป้องกันเอฟเฟกอันตรายใช่ไหมอ่ะเนี่ย เนี่ยมันเป็นมันเป็น skill ของไอ้ปืนหมัดเพชรนี่แหละนะฮะ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไอ้ตัวนั้นมันแค่ สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ นะฮะเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูนะครับว่ามันป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายยังไงเนาะ จะเจอไหมล่ะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกันนะ จะเจอไหมคนที่ใส่หมวกหุ่นไล่กาหรือมีเมียนอ่ะมีไหมเอ่ยเดี๋ยวลองดูฮะนะลองลองดู ลองดูเกมก่อนนะครับ จะเจอไหม อยากเจอคนที่ใส่หมวกหุ่นไล่กามาหรืออยากเจอมีเมียนนะครับ ขอหน่อยขอหน่อย จะได้ให้เพื่อนๆใน เอ่อ เอฟ ซี ได้ดูกันนะฮะ มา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  คือผมว่าจะเล่นเดี่ยวแต่เดี่ยวกว่าจะเจอกลัวมันมันไม่เจอง่ายไง เนี่ย balance เนี่ยไม่แน่อาจจะเจอไกอาก็ได้เนี่ยอาจจะเป็นตำนานก็ได้ อ่ะโอเคลบละลายขอเป็นมีเมียนหน่อย มีเมียนก็ได้ อีกสักคนหนึ่งครับอ่ะโอเคมีไหมเอ่ย โอเคมีเมียนสองตัวเลย อ่ะได้ยกตัวอย่างพอดีฮะเอฟเฟกต์อันตรายนะเดี๋ยวมาดูกันฮะ ว่ามันจะป้องกันได้ไหม โอเคเลยเนี่ยเจอเจอตัวที่สำหรับใช้เอฟเฟกต์อันตรายได้หมดเลย เนี่ยอันนี้ก็เอฟเฟกต์อันตรายนะป้องกันเนี่ยไอ้เคที่เนี่ย เดี๋ยวมาดูกันฮะนี่นี่นี่พอดีเลยครับถามมาพอดีเลยเจอมีเมียนสองตัวพอดีเลย ได้ยกตัวอย่างให้ เอฟ ซี ได้ดูพอดีฮะ โอเคโอเคเยี่ยมไปเลยเดี๋ยวมาดูกันนะฮะนี่ หมัดเพชรนะครับ สิบสองไปแล้วมีเมียนสิบสองไปแล้ว แต่ไม่รู้มันจะกันได้หรือเปล่านะครับต้องมาดูกันนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไง ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปนู่นแล้ว มันจะป้องกันยังไงใช่ไหม เอา เอ้ยไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร เดี๋ยวมาเล่นให้ดูมันป้องกันยังไง เอ้าแล้วไม่ออกละ skill ละครับ double สี่ไป ได้ไงหน่อย เมื่อกี้ข้อความขึ้นมันเลยทำให้การทอยมันเพี้ยนเลย มึงมาเด้งอะไรตอนนี้บักฮามึงเอ้ย รองเท้าโล่ผมก็ไม่ออก อ่ะเดี๋ยวมาดูกันฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันป้องกันยังไง เนี่ยแหละได้ใช้กับมีเมียนพอดีเลยมันมาจังหวะพอดีเลยเดี๋ยวถ้าเขาทอยมาตรงนี้นะ เนี่ยไอ้ตรง เกาะเนี่ย เขาจะไม่สามารถยกผมได้นี่นี่นี่เอฟเฟกต์อันตรายคือตัวนี้ครับเนี่ยเนี่ยคือมีเมียนเวลามันตกเมืองตัวเองมันจะเนี่ยเราจะโดนขังคุกอ่ะเห็นเห็นมีเมียนฝั่งตรงข้ามไหมครับเนี่ย ไอ้ที่เป็นไอ้สวิตช์มีเมียนเนี่ยเนี่ยโดนขังแล้วแต่ถ้าเรามี ไอ้ มีเนี่ยเนี่ยเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะป้องกันได้ครับมันจะป้องกันการโดนขังคุกได้นะฮะ เออมาจังหวะพอดีเลยครับเกมมันเข้าทางพอดีเลยได้สวิตช์มีเมียนได้ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูพอดีเลย นี่แหละนี่แหละนี่แหละ skill นี่แหละ นะฮะ เอา สิบเลยเลย อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งรีบตาย ไม่ตัดการ์ด สิบสอง โอเค เรียบร้อย อ่ะ ไปแล้วเคที่คิดไปแล้วเดี๋ยวมาดูฮะถ้าเขาตกตรงตรงนี้นะ ถ้าถ้าเอฟเฟกต์ผมออกนะ เอ้าอะไรของเขาวะเนี่ยอ๋อก็โดนไอ้นี่ไง
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อยากยกตัวอย่างให้เห็นนะแต่ว่าเห็นแล้วล่ะเมื่อกี้คือขังคุกของมีเมียนนั่นแหละเมื่อกี้ ผมขอเล่นไอ้ Immortal ก่อนผมหมั่นไส้มันอะ ผมหมั่นไส้มันมานานแล้ว Immortal เนี่ย มึงมาดิ มึงมาอีกทีดิ Immortal เนี่ยกูหมั่นไส้มึงได้กัน
สอง
เออมึงโดนกูแน่ Immortal เหรอ Immortal เหรอ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบ
Immortal เหรอ
ตาฉันแล้ว
หมั่นไส้มึงมานานแล้ว Immortal เนี่ย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัลพิธีมอบรางวัล กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
ทำลายหมวกมีเมียนไปก่อน
เจ๋งอะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันฮะเดี๋ยวมาดูกัน
Double สิบสอง
ยังไง
เก้า
เอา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 ยังไงยังไง น่าจะชาร์จโล่ไว้ก่อนอะ
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
โอเค
Double สิบสอง
สิบสองไปแล้วมีเมียน ยังไง
Double สี่
ยังไงเออ ไม่มีเงินสร้างนะเฮ้ยนะโดนนะเฮ้ย เอ้า ไม่มีทางไปเลยนะเฮ้ยไม่มีทางไปเลยนะเฮ้ย ไม่มีทางไปเลยนะเฮ้ย
Double สิบสอง
เอฟเฟกต์อันตรายเหรอ ผมมันไส้ไอ้เนี่ยเนี่ยผมมันไส้ไอ้ตัวเนี่ยเนี่ย
กรุณาเลือกพื้นที่
มึงมาดิ
ที่มอบรางวัล
มึงมาดิ มึงมาดิ
ตาฉันแล้ว สิบ
เออแม่งกระตุกด้วยเกม
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะ กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล เปิดพิธีมอบรางวัล
ผมต้องขอทำลายโล่ไอ้มีเมียนก่อน เอ้ยไม่ใช่ขอทำลายโล่ขอทำลายหมวกเขาก่อนนะฮะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
มีป้องกันเปล่า เอา เรียบร้อยเลยว่ะ มีเมียนสู้หน่อยโอ้ เลยไม่ได้เห็นเลย <laughs> เห็นอยู่หรอกเมื่อกี้เห็นอยู่เห็นอยู่ เอาเรียบร้อยเลย <laughs> โอ้โห เลยไม่เห็นก็เมื่อกี้แหละเออเอฟเฟกต์อันตรายก็คือมันจะป้องกันมีเมียนไอ้ ช้อนนั่นแหละโอ้ย ผมก็รีบรีบดูดเขาไงไม่ ก็ลืมดูว่าเขาไม่มีป้องกันนี่หว่า เออ ตายเลย ดูดคือกะให้หมวกเขาหมดก่อนไงประเด็นเนี่ยใจอะ ไม่คิดว่ามันจะโดน นึกว่านึกว่าเขามีออฟป้องกันไม่มีนี่หว่า ไม่เป็นไรฮะเห็นภาพอยู่เห็นภาพอยู่ก็เมื่อกี้ไอ้ไอ้ไอ้สวิตช์มิเมียนที่มันโดนขังกันแหละที่มันมีลูกเต๋าแตกอยู่บนหัวแหละ ไอ้เอฟเฟกต์อันตรายมันจะป้องกันตรงนี้แหละมีไหมอ่ะโอเค ยังเจอมีเมียนอยู่อ่ะเอฟเฟกต์อันตรายอ่ะเจอตัวนี้ด้วยนี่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 ตัวไอ้ไอ้เนี่ยเนี่ย เอื้อยนี่แหละเนี่ยเนี่ย ก็คือเอื้อยมันมีไอ้นี่ครับมันเนี่ยมันมี skill ไอ้สาบเป็นหุ่นไลกาเนี่ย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 ไหน
ได้เล่นเป็น
นี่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  หนึ่งคนเนี่ยเป็นหุ่นไลกาเนี่ย
เข้าสู่
โอเคโอเค เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันโอ้โหวันนี้มาได้พอดีจังหวะเลยขอบคุณมากครับที่มาคอมเมนต์ฮะทำให้เราได้คลิป ต่อเนื่องเลยเนี่ย ถ้ามันออกนะครับถ้ามันไม่ออกอ่ะโดนนะฮะ คือต้องออกเท่านั้นนะ skill อ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เรื่อยมี buff ด้วยนะเนี่ย
สิบสอง
สิบสองมาแล้ว ติด เออติดดีอยู่แล้วช่วงมี buff นะฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เออเออ ยังไง
ห้า
ห้าไปแล้ว สี่
Double สอง
สองบ้านป้ามึงนี่ไอ้ห่านี่
ตาฉันแล้ว
เออ
Double สอง เลือกฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย กรุณาเลือกสร้างแลนด์มาร์ค
อืมใครมีก๊อปปี้วะเนี่ยอ๋อมีเมียนมีเมียนมีก๊อปปี้ด้วย เดี๋ยวเปลี่ยน center หมอก่อน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เออเออ
เปิดพิธีมอบรางวัล ตาฉันแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวผมมาอยู่ข้างหน้าเขาเนี่ยให้เขา เอา <laughs> เอาไม่เป็นไรอ่ะเลยลองดูลองดูลืมไปว่าเบิ้ลไปสองทีแล้วไอ้บ้าเอ้ย อ่ะเดี๋ยวอยู่ให้ให้ดูเลย
Double สี่
ถ้ามันออกนะครับถ้ามันออกนะจังหวะถ้ามันออกนะถ้ามันไม่ออกก็คือโดนขังกันแหละ คอยดูฮะ มีเมียนเขามีอันนี้ไหมไม่มี ไม่มีแปลนมา
สร้างแลนด์มาร์ค สิบ
โดนนั่นน่ะโดนขังกันน่ะ โดน stop ของไอ้เอื้อยอ่ะ โอเค สีเหลืองไป
สี่
ไปขังให้หน่อยไปขังให้หน่อยนะ ข้างหน้าน่ะสองเอ็มน่ะเอาแล้วมึงไปทำไมตรงนู้นโอ้ไอ้ห่านี่ฆ่าฆ่าตัวตายเฉยเลย จะยกตัวอย่างสักหน่อยมึงรีบฆ่าตัวตายไปไหนวะเนี่ย
Double สิบสอง
อะไรวะ
เย้
มาขังกูหน่อยดิ
Double
โอ้โหเขารีบฆ่าตัวตายเลยฮะสรุปจะไม่ได้ดูเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูเอื้อยเนี่ยเอื้อยเนี่ย
Double
สิบไปฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน มึงอย่าพึ่งฆ่ากูนะเฮ้ย นี่ไงไม่ออกเห็นหน้าไม่ออกไม่ออกเนี่ย
ใช้การป้องกันนะ
เอาเดี๋ยวใช้ไปก่อนฮะใช้ไปก่อน โอ้ยกูเลยไม่ได้ดูซ้ำ
ไม่นะ
เมื่อกี้มันขัง ผมบอกแล้วถ้ามันไม่ออกก็เป็นแบบนี้แหละเมื่อกี้เนี่ย มันไม่ออกไง อืมก็เอามีดปลามาด้วย ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง
แล้วกูก็ไม่ได้ดูไอ้สัตว์แล้วหมวกกูก็แตกด้วย นี่ไงหมวกแตกด้วยฮะ
ไม่นะ
โอ้ยสรุปกูเลยไม่ได้ดูซ้ำหมวกแตกฮะ หมวกแตกไม่ได้ดูเลย เนี่ย เกมมันอวยไอ้ตัวนี้เฉย
ชนะแล้วเชียว
ไอ้มันเป็นไอ้ตัว มีบัฟนะฮะมันเลยอวย สรุปเลยหมวกผมไม่ได้ใช้เลยเมื่อกี้ สองครั้งเลย โดนมีดปลาเรียกงงเลย ทะลุแบบทะลุแบบสองชั้นเลย เออ คือกะจะให้มันไอ้นี่หน่อยไอ้มีเมียนก็รีบชิ่งหนีเลยเออ ขออีกอีก คนหนึ่งคนครับมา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  เออโอเค โอ้เจอมีเมียนโอเคโอเคเนี่ยเจอตัวมีบัฟไอ้ตัวที่ว่าทำให้เราต้อง ติดเอฟเฟกต์อันตรายเนี่ยนี่นี่เนี่ยตัวนี้แหละเออเจอเรื่อยๆดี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 ชอบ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 
เย้
มึงก็อย่าให้กูก่อนหลายกูก็รอจัดตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ดูโอ้ยเนาะ อะไรวะเนี่ยอะ
Double
เมื่อกี้ก็จะให้ดูซะหน่อยอีเอื้อยแม่งก็รีบเหลือเกินอีเอื้อยอีหานี่มันก็ไม่ดูกูทำคลิปอยู่อีหานี่
สอง
แม่ง <laughs> เซ็งเลย
กรุณาเลือก
เออ อีเอื้อยอีเวนนี่
ฉันแล้ว ห้า
ห้าเดี๋ยวผมอยู่แถวๆนี้ก่อนเผื่อเขามานี่เราจะได้ไอ ให้เขาช้อนไปถ้ามันออกนะถ้ามันไม่ออกก็คือมันไม่ออกนะ skill อะ
กรุณาเลือกสร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค Double สี่ สาม
ยังไง นึกนานจัง ดูชื่อเขาฮะสายเลียหีว่างั้นโอ้ยตายตายตายสายเลียครับว่าซั่น
Double
ตั้งชื่อก็ได้หมดแรงเลยเว้ย <laughs> โอ้ เอฟเฟกต์อันตรายยังไงเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูมีเมียนเขาจะทำยังไงเดี๋ยวมาดูมาดู มี buff อ่ะ
Double สิบสอง
สิบสองไปโอเค ขอหน่อยขอหน่อยมีเมียนมาหน่อยแล้ว มา มา สาธิตให้หน่อยเออเนี่ยมันลงตัวนี้นี่มันลงตัวนี้มันลงตัวนี้ลงตัวนี้ลงตัวนี้
เสี่ยงดวงสร้างแลนด์มาร์ค
นี่มันลงตรงนี้มันลงตรงนี้มันลงตรงนี้ มันลงตรงนี้มันลงตรงนี้นี่เนี่ยเอฟเฟกต์อันตรายเนี่ยยึดเมืองเนี่ยป้องกันได้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ย
Double สิบสอง
ที่โดนยึดเมืองเนี่ยเนี่ยมาตรงนี้มันตรงนี้มันตรงนี้ตรงนี้เออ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 ยกตัวอย่างให้หน่อยเออเข้ามาเว้ย เออนั่นแหละนั่นแหละอ่านี่ฮะป้องกันแล้วฮะนี่นี่นี่ป้องกันแล้วได้เห็นแล้วนะได้เห็นแล้วนะ
เสี่ยงดวง
ป้องกันแล้วฮะป้องกันแล้วอ่า เนี่ยมันจะยกไม่ได้เห็นไหมมันจะขังคุกเราไม่ได้โอเคเยี่ยมมึงโดนกูแน่ละตานี่มึง จะไปไหนมึงโดนกูแน่ ติดดีจังนะมึงเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค เสี่ยงดวง
ยังไง
ตาฉันแล้ว
สิบสองไปเซ
Double
เออนั่นแหละมันจะขังเราไม่ได้นะเรามันจะขังเราไม่ได้ฮะ ไอ้มีเมียนมันจะขังเราไม่ได้มึงโดนกูแน่กูดูมึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่เออ
ที่มอบรางวัล
เออ เออ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เอาโล่มันออกให้หมดก่อนเอาโล่ให้หมดก่อน
ตาฉันแล้ว
สิบสองไปอีกทีดิ
Double สิบสอง
นั่นแหละเมื่อกี้นั่นแหละคือ skill นั่นแหละครับที่มีเมียนช้อนผมไม่ได้นั่นแหละคือ skill ที่ โดนเมื่อกี้เจ็ดไปดิ
ห้า
ห้าไม่เป็นไร
ใช้การป้องกันนะ
โอ้ยโดนไปห้าเอ็ม
เป็นการป้องกัน
เลยเหรอ แพงจังวะ
ไม่นะ
เมื่อกี้เนี่ยมันช้อนผมไม่ได้นั่นแหละนั่นแหละ skill นั่นแหละเออโดนมาอีกที เลียหีเลยมึงอ่ะชอบเลียหีเหรอ เออ เออเออเลียไปมึงเออ โอเคฮะ ชอบเลียหี
สิบเอ็ด
เออโดนโดน
แปด
เออโดน
ยอด
นั่นแหละคือเอฟเฟกต์อันตรายฮะเมื่อกี้ที่เขาช้อนผมไม่ได้นั่นแหละมันป้องกันแล้วเมื่อกี้มันออก skill มันออกก็คือเขาไม่สามารถขังคุกผมได้ นะ มาดูจะเขาจะสู้ไหมไอตัวเลียหีเนี่ย
สิบเอ็ด
มึงไม่สิบสองหรอพ่อหนุ่มมึงสิบสองไปสิสู้ก่อนดิอย่าเพิ่งไป
ตาฉันแล้ว
เออโอเคโอเคเขาสู้อยู่ฮะเขาสู้อยู่ ผมสิบเอ็ดไปก่อนแล้วกัน
Double สิบสอง
สิบสองเลยเหรอ
ตาฉันแล้ว
สามไปหน่อยดิโอ้ยตะเลิดตะเลิด
double
ตะเลิดตะเลิดตะเลิดโทษทีโทษทีตะเลิด
สี่
โทษทีโทษทีตะเลิดตะเลิด
กรุณาเลือกสร้างแลนด์มาร์ค
ดูดแม่งเลยอีมาท่านกูหมั่นไส้มึงนานแล้วเออมึงมีป้องกันอยู่ใช่ไหมมึงมีป้องกันอยู่ใช่ไหม มีป้องกันอยู่ใช่ไหม
ยอดตาฉันแล้ว
เออเออสิบเอ็ดไปดิ
สิบเอ็ด
เออนั่นแหละเตะ เตะว่าไม่เตะฮะไม่เตะ
ที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
อ่ะเล่นในนี้ก่อนฮะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
เดี๋ยวผมจะอยู่ให้มีเมียนมันช้อนน่ะ
อะ
อยู่ตรงไหนวะ เออไปไหนดี เออไม่เป็นไรอ่ะ มันไส้ไอ้ไอ้นี่แหละเล่นแม่งก่อนเลยเนี่ย
เปิดพิธีมอบ
อีอิมมอร์ทัลเนี่ยมันไส้นานแล้ว รีหีนะมึงอะ
เจ๋งอะ
เรียบร้อยฮะนั่นแหละเห็นแล้วล่ะเพื่อนๆก็คือเมื่อกี้นั่นแหละ ป้องกันเอฟเฟกต์ไอ้
สอง
เวลามีเมียนขังคุกอ่ะคือมีเมียนไม่สามารถขังคุกเราได้ นะฮะ
เจ๋งอะ
นั่นแหละนั่นแหละมันคือเอฟเฟกต์นั่นแหละ
เก้า
ก้าวไป ยังไง ขายเมือง
ตาฉันแล้ว
double สองไปสิจะเล่นวิกสักหน่อยสิ
double
เอออนุบิดก็วิกเป็นนะเว้ย เออเออเออ
กรุณาเลือกสร้างแลนด์มาร์ค
เอออนุบิดก็วิกเป็นนะเฮ้ย
ทีมอบรางวัล
อนุบิดก็วิกเป็นนะเฮ้ย ไม่ไปอ่ะ
ตาฉันแล้ว
จะวิกให้ดูอ่ะ เออซิป
สิบ
เออนั่นแหละจะวิกให้ดูอ่ะ <laughs> กวนตีนนะ โอเคฮะสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็คือนั่นแหละป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะฮะ ถ้ามันออกนะไอ้ที่เป็นแสงอ่ะถ้ามันออกอ่ะเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันก็ ก็จะช่วยได้นะครับแต่ถ้ามันไม่ออกมันก็จะเหมือนผมเมื่อกี้ขนาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ไอ้ตาที่สองอ่ะโดนไอ้ นั่นช้อนเฉยเลยนั่นแหละนั่นแหละ ถ้ามันไม่ออกมันก็โดนนั่นแหละ โดนอีอีเอื้อยอ่ะ โอเคเมื่อกี้เราได้ เหรียญมาใช่ไหม เหรียญแห่งชัยชนะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนล่ะ นี่ล่ะ สองอันล่ะเอ้า มันคืออะไร มันคือตัวไหน มันคือตัวไหน อ๋อมันคือตัวนี้ หน้าตามันคล้ายๆกันนึกว่าตัวเดียวกันโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ถ้าเพื่อนๆเอ่อ สงสัยหรืออยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็แนะนำใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม